มวยเฮจ่อได้ชกกรกฎาคมนี้ การกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมหารือกับบุคลากรวงการมวยนำเสนอสคบในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ ให้กลับมาจัดมวยได้อีกครั้งในเฟสที่ 4 จัดการชกแบบปิดไร้ผู้ชม วางมาตรการหลักและมาตรการเสริมไว้ 3 ประเภท ต้องกักตัวก่อนชก 14 วันสำหรับทั้ง 3 ประเภทได้แก่ ประเภทที่ 1ค่ายมวยกับสนามแข่งขัน มาตรการหลักมีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไทยชนะ จุดคัดกรองเข้าออกทางเดียว มีการวัดไข้หมั่นทำความสะอาดพื้นที่ จัดให้มีระบบระบายอากาศที่เพียงพอ มีกล้องวงจรปิดเพื่อใช้บันทึกภาพ มาตรการเสริมจำกัดจำนวนคนไม่เกิน 50 คน นวมชกมวยและอุปกรณ์แข่งขัน ต้องมีเฉพาะนักมวยแต่ละคน และทำความสะอาดสนามแข่งหลังจบการแข่งขันแต่ละคู่นั่นเอง ข่าวที่ 2 แมนนี่ปาเกียว ปัดชิงเก้าอี้ ประธานาธิบดี โดยแมนนี่ปาเกียวได้ให้เหตุผลว่าการบริหารประเทศหากไม่ได้ศึกษาด้านนี้มาโดยตรง ก็นับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นเขาจึงปฏิเสธลงสนามชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์ โดยที่นายดูเตเต้ ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของประเทศฟิลิปปินส์กำลังจะหมดวาระการทำงานในปีนี้ และก่อนหน้าเจ้าตัวเคยตั้งความหวังว่าแมนนี่ปาเกียวจะขึ้นมารับตำแหน่งนี้แทนเขาหากชนะการเลือกตั้ง โดยทางบ๊อบอารัมโปรโมเตอร์มวยชื่อดังก่อนหน้านี้เคยส่งเสียงเชียร์ให้แพ็กแมนลงสมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2020 แต่ยอดมวยแชมป์โลกวัย 41 ปี ปฏิเสธและคิดว่ามีคนที่เหมาะสมกับหน้าที่นี้มากกว่าเขานั่นเอง โดยแมนนี่ปาเกียวได้ให้สัมภาษณ์ว่าเท่าที่จำได้ ผมและบ๊อบไม่เคยคุยเรื่องการเมืองกันนะ ครั้งล่าสุดที่เราคุยกันผ่านโปรแกรมซูมบ๊อบคุยกับผมเรื่องโปรแกรมมวย ไม่มีเรื่องการเมืองเลย เราคุยแต่เรื่องมวยกันอย่างเดียว ผมไม่คิดว่านี่เป็นเวลาที่ควรคุยเรื่องการเมือง ประเทศของเราตอนนี้มีปัญหา เราต้องสมัครสมานรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อช่วยกันแก้ปัญหา และนำพาประเทศนี้ให้ผ่านพ้นความยากลำบากแมนนี่ปาเกียวกล่าว ข่าวที่ 3 แอนโทนี โจชัวเจ็บต้องพัก 4-6 สัปดาห์ แชมป์โลก WBO IBF และซูเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นเฮฟวีเวท แอนโทนี โจชัวได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าทางด้านซ้าย ซึ่งจะต้องพักประมาณ 4-6 สัปดาห์ ก่อนที่จะสามารถกลับมาฝึกซ้อมได้อีกครั้ง แอนโทนี โจชัวในตอนนี้มีแผนป้องกันแชมป์กับผู้ท้าชิงแชมป์ไฟบังคับของ IBF อย่างคูบาสปูเลฟซึ่งตามแผนของแมตช์รูมการชกจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ การบาดเจ็บในคราวนี้คงจะสร้างผลกระทบไม่มากนักกับการชกไฟดังกล่าว มีข่าวจากทางประเทศอังกฤษว่า แอนโทนี โจชัวนั้นใส่เฝือกบรรเทาอาการปวดที่ขาซ้ายและใช้ไม้เท้าในการเข้าร่วมเดินขบวนต่อต้านการเหยียดสีผิวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ไม่ได้สวมหน้ากากป้องกันเชื้อโรคที่สหราชอาณาจักรในตอนนี้การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสยังไม่ถือว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยการที่แอนโทนี โจชัวไปร่วมการเดินขบวนที่มีผู้คนมากมายเข้าร่วมแถมยังไม่ได้ใส่หน้ากากป้องกันตัวเองดูจะไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดนักเพราะถ้าหากเขาติดเชื้อไวรัสโคโรนาขึ้นมาตลอดทั้งปีนี้ของเขาอาจจะไม่ได้ชกมวยเลยก็ได้นั่นเอง